สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้ามาพร้อมใจกันที่จะสงบจิตสงบใจในการที่พวกเราจะตั้งใจฟังพระดำรัสของพระบิดาเจ้าที่จะตรัสกับพวกเราในวันต่อวันสำหรับวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเจ้าเงยหน้ามองหนทางที่อยู่ข้างหน้าเจ้า เจ้าก็เห็นทางที่คดเคี้ยวและเต็มไปด้วยทางแยก เจ้านึกสงสัยว่าเจ้าจะหาทางออกไปจากเขาวงกตนี้ได้อย่างไร แล้วเจ้าก็ระลึกถึงผู้ที่อยู่กับเจ้าเสมอ และจับมือขวาของเจ้าไว้ เจ้าจำได้ถึงคำสัญญาของเราที่จะนำเจ้าด้วยคำปรึกษาของเรา แล้วเจ้าก็เริ่มรู้สึกสบายใจ เมื่อเจ้ามองไปยังหนทางข้างหน้าอีกครั้ง เจ้าสังเกตเห็นหมอกที่ดูนิ่งสงบปกคลุมอยู่เหนือบริเวณนั้น หมอกนั้นทำให้เจ้ามองเห็นหนทางข้างหน้าเพียงไม่กี่ก้าว เพื่อให้เจ้าหันมาสนใจเราและอบอุ่นใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย หมอกนี้เป็นเหมือนสิ่งที่คอยปกป้องเจ้าและเรียกให้เจ้ากลับมาสู่ปัจจุบัน แม้เราจะสถิตอยู่ในทุกที่ทุกเวลา แต่เจ้าสามารถพูดคุยกับเราได้เฉพาะในเวลาของปัจจุบันเท่านั้น บางวันหมอกนี้ก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป พระเจ้าได้เรียนรู้ที่จะให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เราและย่างเท้าข้างหน้าของเจ้าแล้ว อาเมน ให้เรามาฟังพระวจนะ พระคำของพระองค์ในสดุดีบทที่ เจ็ดสิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพระองค์ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสองเพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจกแต่เวลานั้นจะไม่เห็นพระพักตร์ชัดเจนเดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกๆคน ขอพระองค์ทรงเมตตา อวยพระพรให้กับลูกทุกๆคนให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์และประสบแต่ความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานขอบพระคุณพระบิดาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ